ทุกปีช่วงฮาโลวีนเนี่ยก็จะมีผู้คนมหาศาลมารวมตัวกันที่ชิบูยะครับ แต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่เกิดการระบาดใหญ่ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย ทางเขตเขาก็ ขอร้องให้ทุกคนเข้าร่วมงานกันทางอินเทอร์เน็ตแทน ทางปีนี้เขตชิบูย่าก็ได้ขอความช่วยเหลือให้เข้าร่วมงานทาง อินเทอร์เน็ตใน Virtual Shibuya เช่นกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ อย่างที่บอกไปว่าในวันฮาโลวีนคือวันที่ 31 ตุลาคมเนี่ยอาจจะไม่ได้ 31 ตุลาคมเป๊ะๆ อาจจะเป็นวันศุกร์ก่อนที่จะถึงวันฮาโลวีน ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะ หรือเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ตรงกับฮาโลวีนอย่างนี้ ก็จะมีผู้คนจำนวนมากแห่กันไปที่ชิบูย่าครับ แต่ละคนก็จะแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายแฟนซีหรือว่าคอสเพลย์ที่เรารู้จักกัน ผมก็เคยไปเข้าร่วมก็พยายามแต่งตัวเป็นผีนิดนึงโดยการให้รุ่นพี่แต่งหน้าให้นิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็ไม่ได้ อินอะไรขนาดนั้นนะ คือคนมันเยอะมากจริงๆจนทำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยสนุกครับ เพราะว่าแค่เดินเนี่ยก็เดินไม่ได้ครับ คือไหลไปกับผู้คนอย่างเดียวเลย ก็จินตนาการดูแล้วกันว่า ในถนนที่มันแคบๆอย่างนั้นน่ะ คือเราเดินไม่ได้เลย เราก็ไหลไปกับคนอย่างเดียว อันนี้คือสภาพของที่ชิบูยะในช่วงวันฮาโลวีนครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดคนไปแออัดกันเยอะขนาดนั้นที่ชิบูยะในตอนที่กำลังเกิดการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับยอดผู้ติดเชื้อนี้อาจจะพุ่งแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของข่าวในวันนี้ก็คือฮาโลวีนは今年もバーチャル渋谷で楽しんでฮาโลวีนは今年もバーチャル渋谷で楽しんでแปลว่าฮาโลวีนปีนี้ก็เชิญร่วมสนุกที่ Virtual Shibuya ครับ หัวข้อข่าวในวันนี้ก็มาจาก NHK News Web Easy เช่นเคยครับ เรามาดูหัวข้อข่าวกันว่าเขียนว่ายังไงฮาโลวีนวะ ฮาโลวีนวะอันนี้ก็คือฮาโลวีน ฮาโลวีนเขาออกเสียงว่าฮาโลวีน ฮาโลวีน อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเสียงวิใช่ไหมตัววินี่เขาเขียนโดยใช้ตัวอุแล้วก็ตัวอิเล็กครับก็จะอ่านว่าวิ วิก็เลยเป็นฮาโลวีน แล้วก็โคโตชิโม โคโตชิโมก็คือปีนี้เช่นกัน บาชารุชิบุยะ บาชารุชิบุยะ บาจารุเนี่ยก็คือ virtual นั่นเองครับแปลว่าเสมือนจริงส่วนชิบุยะก็ชื่อเขตชิบุยะนั่นเลยบาจารุชิบุยะ virtual ชิบุยะนั่นเองครับ แล้วก็เดทาโนชินเด เดทาโนชินเดเดตัวแรกเนี่ยแปลว่าเป็นคำช่วยแปลว่าที่ก็คือหรือว่าทางก็คือที่ virtual ชิบุยะนะ ทาโนชินเดเดข้างหลังนี้เป็นรูปเตหรือว่าเดของคำกริยาทาโนชิมุ ผันเป็น ทาโนชินเดะ แปลว่าสนุกเพลิดเพลินครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเขียนย่อเดะอย่างนี้เนี่ยมันก็ย่อมาจากเตะกุดาไซหรือว่าทาโนชินเดะกุดาไซแปลว่ากรุณา สนุกเพลิดเพลิน ในที่นี้ก็คือเป็นการขอร้องว่ากรุณาเพลิดเพลินหรือว่าสนุก ได้ที่ Virtual Shibuya สำหรับฮาโลวีนปีนี้นะครับ ทีนี้เนื้อหาข่าวเขาว่ายังไงมาเริ่มดูกันเลยครับ東京都渋谷区の観光協会などは今年も10月16日から31日までインターネットのバーチャル渋谷でハロウィンのイベントを開きます。แปลว่าสมาคมการท่องเที่ยวเขตชิบูยะกรุงโตเกียวและองค์กรอื่นๆได้จัดงานฮาโลวีน Virtual Shibuya ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมในปีนี้เช่นกัน ยาวเหยียดขนาดนี้มาค่อยๆดูกันไปครับ東京都渋谷区の観光協会など東京都渋谷区อันนี้ก็คือเขตชิบูยะของกรุงโตเกียวเชื่อมด้วยโนะก็คือของ คังโคเกียวไก่ คังโคเกียวไก่ในนี้ก็คือสมาคมการท่องเที่ยวครับแล้วก็นาโดะเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้มีแค่องค์กรนี้องค์กรเดียวนะมีองค์กรอื่นๆด้วย แล้วก็คำช่วยวะอันนี้คือประธานของประโยคหัวข้อของประโยค โคโตชิโมะ โคโตชิโมะก็คือปีนี้ก็เช่นกัน10月16日から10月16日からตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม31日まで31日までถึงวันที่ 31เดือนเราบอกไว้แล้วอยู่ข้างหน้าก็คือ10月เดือนตุลาคมครับอินเทอร์เน็ตโนバーチャル渋谷でอินเทอร์เน็ตโนバーチャル渋谷でก็คืองาน Virtual Shibuya ทางอินเทอร์เน็ต ต่อด้วยฮาโลวีนโนอิเบนโตฮาโลวีนโนอิเบนโตก็คืองานฮาโลวีน แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำกริยาฮิรากิมัส ฮิรากิมัสแปลว่า เปิดงานจัดงานจัดงานอันนี้ก็คือจัดงานฮาโลวีนทาง อินเทอร์เน็ตที่ใช้ Virtual Shibuya นั่นเองครับ แล้วบาจารุชิบุยะนั้นเป็นยังไงมาดูในย่อหน้าถัดมาครับบาจารุชิบุยะはスマートフォンなどにアプリを入れて楽しみますแปลว่า Virtual Shibuya นั้นสามารถเพลิดเพลินได้โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในอุปกรณ์ต่างๆเช่นสมาร์ทโฟน มาดูกันครับบาจารุชิบุยะวะ บาจารุชิบุยะวะก็คืองาน Virtual Shibuya นั้นเนี่ยสมาร์ทโฟนなどにสมาร์ทโฟนなどにก็คือทางสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่นๆเพราะว่ามีนาโดด้วยอาจจะหมายถึงแท็บเล็ตต่างๆหรือว่าคอมพิวเตอร์อย่างนี้アプリを入れて楽しみますアプリを入れて楽しみますアプリเนี่ยก็คือ application ย่อมาจาก application เหลือแค่アプリครับนี่คือ application แล้วก็入れて入れてนี่ก็คือใส่เข้าไปใช่ไหมในที่นี้หมายถึงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้ว楽しみますก็สามารถเพลิดเพลินได้ครับ ประโยคถัดมา自分が作ったキャラクターがスクランブル交差点など本当の渋谷と同じように作った街の中を自由に歩くことができますแปลว่าเมื่อใช้ตัวละครที่สร้างขึ้นเองก็จะสามารถเดินเล่นได้อย่างอิสระกลางเมืองที่ถูกสร้างขึ้น ให้เสมือนกับชิบูยะจริงๆ เช่นที่ทางม้าลายชิบูยะ มาดูกันครับ自分が作った自分が作ったอันนี้ก็คือสร้างด้วยตัวเอง สร้างอะไรอันนี้ขยายคำว่า キャラクターキャラクターキャラクターก็มาจากภาษาอังกฤษว่า character นั่นเองครับแต่ว่าพอทำเป็นคำคาตาคานะแล้วก็เลยกลายเป็น キャラクターキャラクター自分が作ったキャラクターがก็คือตัวละครที่ตัวเองสร้างขึ้นนั้นスクランブル交差点などスクランブル交差点などก็คือที่ทางม้าลายชิบูยะเป็นต้นスクランブル交差点ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ scramble intersection แปลว่าทางแยกที่มันแบบ มึนๆมั่วๆ <laughs> คือมันมีหลายแยกมากครับทางแยกที่ชิบูยะนี้แล้วเวลาไฟเขียวให้คนเดินปุ๊บคนจะสวนกันแบบเยอะมากๆเลย หลายๆคนก็คงจะเคยไปแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วคือไปแล้วต้องถ่ายรูปให้ได้แน่ๆเลยหรือว่าไปแล้วหลายๆคนก็จะชอบถ่ายวิดีโอที่ผมเห็นนะ ชาวต่างชาติก็จะถ่ายวิดีโอว่านี่ฉันกำลังเดินอยู่ใน Scramble Intersection นะว่าคนมันเยอะขนาดนี้เลยนะประมาณนี้ผมก็เคยทำไม่ใช่อะไรスクランブル交差点など本当の渋谷と同じように本当の渋谷と同じようにแปลว่าเหมือนกับชิบูยะจริงๆ本当の渋谷ก็คือชิบูยะจริงๆชิบูยะที่แท้จริงอย่างนี้โตโอนาจิอันนี้ก็คือเหมือนกับแล้วก็โยนิก็เป็นการบอกว่าโอนาจิโยนิเช่นเดียวกันกับปรึบเช่นเดียวกันกับชิบูยะของจริง作った街の中を作った街の中をก็คือในเมืองที่สร้างขึ้นให้เหมือนกับชิบูยะจริงๆนั้นแล้วก็เป็นโอในที่นี้ก็คือกลางเมืองนั้นเป็น กรรมของประโยคครับ 自由に自由にก็คืออย่างอิสระเลย歩くことができます歩くことができますแปลว่าสามารถเดินได้ครับ <laughs> สามารถเดินเล่นได้อย่างอิสระกลางเมืองที่สร้างขึ้นเสมือนกับชิบูยะจริงๆ เช่นตามสถานที่อย่างเช่นทางม้าลายชิบูยะสครัมเบิลโคซาเต็งโดยใช้ ตัวละครที่สร้างขึ้นมาเองครับ ก็คือให้เราเข้าไปใน Virtual Shibuya เนี่ย แล้วก็เอาตัวละครที่สร้างขึ้นไปเดินเล่นในนั้นนะ ต่อมาイベントに参加することもできますแปลว่านอกจากนี้ก็ยังสามารถเข้าร่วมอีเวนต์ได้ด้วย イベントにก็คืองานอีเวนต์参加することもできます参加することもできますก็คือสามารถเข้าร่วมอีเวนต์ได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นการเชื้อเชิญให้ผู้คนมาใช้ Virtual Shibuya แทนที่จะไปที่สถานที่จริงนั่นเองครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งจะลดยอดผู้ติดเชื้อได้จำนวนมากๆๆๆเลย เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่อยากให้มีการสัมผัสใกล้ชิดกันมากเกินไป ก็เลยขอความร่วมมือให้ทุกคนมาใช้ Virtual Shibuya กันครับ ไม่รู้ว่าจากต่างประเทศจะเข้าได้หรือเปล่านะ ต่อมาเขาจะเล่าถึงประวัติของ ชิบูยะในช่วงวันฮาโลวีนครับชิบูยะでは毎年ハロウィンに若い人や外国人が集まってトラブルが起こっていましたแปลว่าในทุกปีที่ชิบูยะเมื่อถึงช่วงฮาโลวีน คนวัยหนุ่มสาวตลอดจนชาวต่างชาติจะมารวมตัวกันทำให้เกิดปัญหาต่างๆชิบูยะでは毎年ก็คือในทุกๆปีที่ชิบูยะเนี่ย ฮาโลวีนนี้ ฮาโลวีนนี้ก็คือในช่วงฮาโลวีนนั้น若い人や若い人やก็คือคนวัยหนุ่มสาว ยะในที่นี้ก็เป็นยะที่คู่กับนาโดก็เลยเป็นการยกตัวอย่างครับ ไกโกกุจินกะ ไกโกกุจินกะชาวต่างชาติแล้วก็เป็นประธานของประโยคย่อย มี คนวัยหนุ่มสาวแล้วก็ชาวต่างชาตินั้นอาซึมัตเตะ อาซึมัตเตะก็คือมารวมตัวกันอาซึมัตเตะมาจากคำว่าอาซึมารุที่แปลว่ารวมตัวกันด้วยตัวเองนะครับ คือต่างคนต่างมารวมตัวกัน トラブルがトラブルがก็คือปัญหาครับ trouble นั่นเอง起こっていました起こっていましたแปลว่าเกิดปัญหาครับ คือพอเขามารวมตัวกันเขาไม่ได้มารวมตัวกันเฉยๆนะ ปกติเขาก็จะถือกระป๋องเบียร์แล้วก็เดินกินเหล้ากันไปเรื่อยๆ คนก็เมาไง พอเมาแล้วก็แบบเกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายมากครับ ตอนผมไปตอนที่เคยไป หรือบางทีไปแล้วไม่ได้อยากไปแต่ต้องผ่านเป็นทางกลับบ้านเนี่ย ก็มีเสียงคนตีกันอยู่ตลอด ก็ต้องมีตำรวจมาคอยตรวจสอบตรวจตราเดินตระเวนอยู่เรื่อยๆเลยครับ มาต่อกันครับ去年は新型コロナウイルスの問題で渋谷に来ないでバーチャル渋谷で楽しむように渋谷区が言いましたแปลว่าเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากปัญหาไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทางเขตชิบูยะได้ประกาศว่ากรุณาอย่ามาที่ชิบูยะและให้เพลิดเพลินใน Virtual Shibuya แทน มาดูกันครับ去年は去年はก็คือปีที่แล้วน่ะปีที่แล้วเป็นยังไงก็เอามาเป็นหัวข้อของประโยคนี้新型コロナウイルスの問題で新型コロナウイルスの問題でด้วยปัญหาของ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ชิบูยะนิโกไนเดชิบูยะนิโกไนเดแปลว่าอย่ามาที่ชิบูยะเดในที่นี้ก็คือย่อมาจากเดกุดาไซนั่นแหละครับแต่ว่าในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเป็นการตอบประโยคด้วยว่า อย่ามาที่ชิบูยะนะบาเชรุชิบูยะเด楽しむようにバーチャル渋谷で楽しむようにก็คือขอให้เพลิดเพลินกับ Virtual Shibuya แทน 渋谷区が渋谷区がก็คือทางเขตชิบูยะ言いました言いましたได้กล่าวไว้อย่างนั้นครับคือทางเขตเนี่ยได้บอกว่าอย่ามาที่ชิบูยะแล้วก็ให้เพลิดเพลินใน Virtual Shibuya แทน ต่อมาย่อหน้าสุดท้ายแล้วครับชิบูยะคุโนะคุโจวะแล้วก็เป็นวงเล็บเปิด今年もハロウィンはバーチャル渋谷で楽しんでください。渋谷から新しい文化を作りましょう。วงเล็บปิดと話しましたแปลว่าผู้ว่าการเขตชิบูยะกล่าวว่า ในปีนี้เช่นกันขอให้เพลิดเพลินกับฮาโลวีนใน Virtual Shibuya มาสร้างวัฒนธรรมใหม่จากชิบูยะกันนะครับ เขาบอกว่าอะไรบ้างชิบูยะคุโนะคุโจวะชิบูยะคุโนะคุโจวะชิบูยะคุโนะคุโจชิบูยะคุก็คือเขตชิบูยะใช่ไหมคุในที่นี้คือเขตแล้วพอคุโจเนี่ยก็เลยเป็นหัวหน้าเขตก็คือผู้ว่าการเขตชิบูยะนั่นเองครับ แล้วก็เป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วปิดท้ายด้วยโตะฮานาชิมาชิตะแปลว่า ผู้ว่าการเขตชิบูยะนั้นได้กล่าวสิ่งที่อยู่ในวงเล็บครับสิ่งที่อยู่ในวงเล็บมีอะไรบ้าง今年もハロウィンはバーチャル渋谷で楽しんでくださいแปลว่าในปีนี้ก็เช่นกันขอให้เพลิดเพลินกับฮาโลวีนทาง Virtual Shibuya นะชิบูยะからชิบูยะからก็คือจากชิบูยะเนี่ย新しい文化新しい文化新しいก็คือใหม่บุงกะก็คือวัฒนธรรมพอมารวมกันวัฒนธรรมใหม่ครับแล้วก็ใส่คำช่วยโอก็คือเป็น กรรมนะ作りましょう作りましょうแปลว่ามาสร้างกันเถอะ ก็คือมาสร้างวัฒนธรรมใหม่จากชิบูยะกันนะครับ นี่ก็คือข่าว ฮาโลวีนปีนี้ก็เชิญร่วมสนุกที่ Virtual Shibuya ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดให้ชาวต่างชาติจากต่างประเทศเข้ามาลองเล่นดูด้วยหรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจว่าคนจะมหาศาลเหมือนเวลาไปจริงๆหรือเปล่าครับ ที่จำได้แม่นๆเลยตอนที่ไปเนี่ย ผมประทับใจตำรวจที่สุดแล้วครับ ตำรวจเนี่ยเขาจะเรียกว่าตำรวจดีเจ แต่ว่าไม่ได้เปิดเพลงนะ คือตำรวจเนี่ยจะคอยประกาศให้ทุกคนระวังตัวประมาณนี้ แต่ใช้คำพูดที่น่ารักน่ารักมากๆ อย่างเช่น วันนี้ทุกๆท่านแต่งตัวมาได้อย่างน่ารักมาก ก็ขอให้ ช่วยกันเข้าร่วมงานนี้อย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน ไร้ปัญหาไร้บาดเจ็บกันนะคะ ประมาณนี้จะใช้คำพูดแบบน่ารักน่ารักให้กับเข้ากับบรรยากาศของ งานที่ มันก็ไม่ได้น่ารักนะ มันอาจจะน่ากลัวนิดนึง แต่ก็เขาก็พยายามสร้างบรรยากาศดีๆ เพราะว่าเห็นว่าทุกคนมาร่วมสนุกกันครับ วันนี้มีคำศัพท์อะไรบ้างมาทบทวนกันครับ ฮาโลวีน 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 บาจารุ บาจารุ virtual หรือเสมือนจริง ฮิรากุ ฮิรากุ เปิดงาน สกุรัมบุรุโกซาเต็ง สกุรัมบุรุโกซาเต็ง ทางม้าลายชิบุยะ บุงกะ บุงกะ วัฒนธรรม ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 3,704 คำและสำนวนครับ เนื่องจากสัปดาห์นี้มีเพลงของอนิเมะออกมาเยอะมาก เพราะเป็นช่วงที่อนิเมะมันกำลังออกเนาะ อาจจะมีแปลเพลงเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ยังไงก็ติดตามได้นะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้ แล้วก็ติดตามคำศัพท์ดูสคริปต์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ บวกกับวันไหนที่มีแรงและอยากทำก็อาจจะแวบๆมาเพิ่มเติมในเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ กระดิ่งไม่ต้องกดก็ได้หรือว่าทุกคนน่าจะมาอยู่แล้ว ถ้าจะมา <laughs> ถ้าอยากพูดคุยก็ส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese ได้เลยครับ หรือคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ครับ ผมก็เช็คอยู่เรื่อยๆนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโช สวัสดีครับ